MG6 จัดเต็มจริงๆครับ เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ ทาง SAIC MG ทางประเทศจีนนะครับ ได้ปล่อยภาพพรีวิวเป็น MG หก Pro อย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นสปอร์ตพิเศษบนตัวถังสีส้มด้วยครับ มีรายงานนะครับว่าเตรียมเปิดตัวที่ประเทศจีนวันที่ เก้า มิถุนายนนี้แล้วครับ พร้อมกับชุดแต่งภายนอกด้วย กระจังหน้าลายใหม่ คิ้วโครเมียมสีดำใหญ่ที่ช่วยเสริมความสปอร์ตของรถขึ้นอีกระดับหนึ่งเลย ดูไปดูมาแล้วนะครับ กริลหน้าของเขาเหมือนกับ Mercedes Benz เลยครับ โลโก้ MG ขนาดใหญ่ตรงกลาง ที่เข้ากับมุมที่เว้าได้พอดีเลยครับ พร้อมกับชุดแต่งสีดำ ไฟหน้าแบบใหม่ด้วยครับ ดูดุดันสุดๆไปเลย มองจากด้านบนนะครับ ก็ดูมีเส้นสายและก็มีมิติมากด้วย เฟี้ยวฟ้าวสุดๆไปเลยครับ ไม่เหมือน MG ยุคก่อนเลยนะครับตัวนี้ ล้ออลลอยลายใหม่ขนาดใหญ่ และยังมีคาลิเปอร์เบรกสีแดงด้านในด้วยครับ ดูดุดันจริงๆรุ่นนี้ สปอยเลอร์หลังสีดำที่บ่งบอกถึงว่ารถคันนี้จะเป็นสปอร์ตทั้งดีไซน์และความแรง แน่นอนนะครับว่ารุ่นพิเศษจะมีขายจำนวนจำกัด และก็มีตกแต่งที่เสริมความพิเศษเข้าไป อย่างเช่นพวกเบาะวัสดุต่างๆภายในด้วย รวมถึงเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบชาร์จ ที่ให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ ดี ซี ที เจ็ด สปีด โอ้โห เป็นไงครับ MG หก Pro ตัวนี้ ดีไซน์เฉียบใช้ได้เลยไหมครับ